สวัสดีค่ะประภาดามาถึงที่พักแล้ว ดูซิวิวห้องเป็นยังไง วิวห้องของเรา <laughs> เปิดเปิด
แค่จัง โอเคแม่เข้าไปก่อน
เดี๋ยว นี่วิวห้องของเรา
ไม่
สวยมากเลย อากาศสดชื่น ตรงนี้ข้างๆก็เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมจ้า มีที่นั่งด้วยชุบมีทีวี ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ที่มีห้องข้างในสองห้องจ้า นี่คือห้องอีกห้องหนึ่ง ก็ประมาณนี้ง่ายๆ นี่อีกห้องหนึ่ง
เป็นพรีเซนเตอร์
วิวสวย ห้องนี้วิวสวย แล้วก็โดยรวม โดยรวมห้องน้ำนะจ๊ะ
ห้องน้ำมีวิวด้วย นี่ตรงนี้
ห้องน้ำก็เปิดดูวิวได้ด้วย
เดี๋ยวปรีจ้ะ
ตรงกลาง ตรงกลางใช่ นี่ เข้าส้วมไปก็ชมวิวไปได้จ้า
ดูวิว ไปข้างห้องจะ
ช่างเขา
กุด
<laughs> พระเอกก็เก็บของ นี่คือห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ไม่มีวิว ตรงนี้ก็เป็นตู้ ตู้อีกหนึ่งตู้ ตู้เยอะอยู่ ตู้สองตู้สามตู้ มาข้างนอกนี่ก็มีทีวี แล้วก็มีตู้ตรงนี้อีกหนึ่งตู้ ห้องโถง
Schön, gell?
อย่าเพิ่งมาถึงหมาดๆเลยค่ะ นี่วิวห้องโถงก็จะเป็นวิวฝั่งนี้ นี่
So.
ของตึกข้างๆ เป็นบริเวณของโรงแรมคือกันค่ะ มีมันมีหลายตึก ตรงนู้นก็อีกตึกหนึ่ง นี่ก็เป็น สระว่ายน้ำ เสียงนกเสียงกา บรรยากาศสดชื่น แล้วก็มีระเบียง มีที่นั่งให้นั่งชมบรรยากาศ สดชื่นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูน้องของน้องประภาดาเนาะ นางได้อยู่คนเดียว ห้องเดียว อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ ห้องอาหาร นู่นไปตรงนู้นก็เป็นวิวทะเลติดทะเลเลย สวยค่ะ อากาศบริสุทธิ์ โอเคค่ะ เราไปดูห้องน้องประภาดากัน จะอยู่ตึกฝั่งนู้น ไปเลยค่ะ
มัมหนูอัดแล้วอ่ะ <laughs> หนูกดอัดแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวเป็นตากล้องให้
เราจะออกไปเดิน เราจะออกไปเดินสูดบรรยากาศข้างนอก เขาก็จะมาทำความสะอาด ดูสิดูเป็นไง
สวย
สวย นี่ แถมแถมทาน
<laughs> มันรัดคอหนูอยู่อ่ะ
ทีนี้เราจะไปห้องประภาดากัน ป๊าป๊า
<laughs>
เนี่ยห้องน้ำตรงนี้
Jetzt habe ich drinnen die Sonnenbrille vergessen und komme nicht mehr rein. Und jetzt der Schlüssel nicht.
นี่
อ่ะทำไมมันดับอ่ะ ทำไมมันดับอ่ะ
ไม่เป็นไรแตะ
Sie muss, wenn sie da oben zu fest drauf drückt, geht's wieder in Zeitlupe oder schnell. Sie kann,
หนู หนูกด
sie muss immer schauen, dass,
หนูกดแช่หรือว่ากดใช่ไหม
sie muss immer schauen, dass, ja, so, so, nicht, dass dieses Zeichen unten ist, ne?
อัด แล้ว
เพราะว่าถ้าถ้ากดถ้ากดแช่ แล้วทีนี้มันจะวิ่งเร็วๆ มันจะเป็นต๊กต๊กต๊กวิ่งเร็วๆทำเร็วๆ
อ๋อหนูกดทีเดียว
ถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็คือมาตรฐานนอกนั้น
ก็ดี
ถ้ากดอีกทีก็คือปิด
วิตกใจเนาะ
นี่มีจักรยานให้เด็กๆ
ว้าว
อยู่ อยู่ reception อันนี้คือของแม่ใช่ไหม
ของหนูหนูยื่นให้แม่เมื่อกี้
มาดูห้องประภาดากันจ้ะ มืด แสดงว่าจะมืดนะเนี่ย ในเสียบตรงไหน
เสียบเสียบตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
หนูปิดไฟไว้
เนี่ย นี่คือห้องประภาดาอยู่คนเดียวเล็กๆที่นอนแล้ว
เนี่ยหนูบอกเลยหนูจัดเอง
เก็บ เก็บเองเรียบร้อยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเล็กน้อยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นเมื่อคืนนี้เขาเอาผ้าห่มมาให้เพราะว่าเมื่อคืนหนาวแล้วก็มีทีวี
ตรงนี้เป็นวิว
แล้วก็มีวิว นี่ โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ตายตาย
สู้ชีวิต
วิวข้างนอก ก็จะประมาณนี้ ที่นั่ง พักผ่อน นี่ห้องน้ำ
แม่รอดูแป๊บนึง ไฟอยู่ข้างใน
ห้องน้ำของนางประมาณนี้
<laughs> ตากผ้าอยู่
อยู่คนเดียว ของเธอ
ฮะฮะ
มีความสุขส่วนตัว โอเคประมาณนี้จ้ะ และวันนี้เราก็จะพากันไปเดิน ข้างนอกสำรวจบรรยากาศข้างนอก ป๊าป๊ามา
Ja. Wir brauchen gesagt. Spiegel. Papier, was war das vierte?
Kugelschreiber
Ja, Papier,
Papiere.
Spiegel. Und die Schlüssel. Ja, die, die haben wir schon. Die funktionieren schon wieder.
โอเค ดัน
<laughs> ง่ายหนูกดปิดไป
เก็บ